สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่าน มาเรียนรู้วิธีการเพาะกระต้นกระท่อม นะครับ แบบง่ายนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแส และก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมถาด ถาดนะครับอันนี้เป็นถาดเก่าที่ใช้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็อันที่สองก็จะเป็นดินนะครับดิน ดินปลูกหรือพีทมอสนะครับแนะนำให้เป็นพีทมอสนะครับจะดีที่สุดนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ วิธีการก็บดให้ละเอียดนะครับบีบีบีให้ละเอียดนะครับ ลงไปใน ถาดที่เราเตรียมไว้นะครับ ถาดนี่ก็มีประมาณร้อย ร้อยหกหลุมมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ สำหรับเทคนิคในการเพาะนะครับก็มีไม่มากนะครับ ก็เรา ห้ามวางถาดนะครับ ไว้บนดินนะครับเพราะว่าดินอาจจะมีเชื้อโรค โคนเน่านะครับทำให้ต้น กระท่อมเรา ตายได้นะครับ แล้วก็ดินที่นำมาใช้ก็จะเป็นดิน พีทมอสนะครับที่ ทำโดยเฉพาะนะครับสำหรับเพาะต้นกล้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ ปุ๋ย ใส่ อะไรเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็รอตอนเขาโตแล้วค่อยจับแยกนะครับ หลังจากเราเตรียมดินเสร็จนะครับเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเพาะเมล็ดลงนะครับ เอาให้ชุ่มๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่รดอีก หลังจากรดน้ำเสร็จนะครับเราก็จะทำเตรียมการเพาะนะครับ เตรียมการเพาะ เมล็ดพันธุ์นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ก้าน ก้านแดงหางกั้งนะครับนะครับ เมล็ดพันธุ์ ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มเพาะนะครับ เราก็จะใช้ฟอร์เซปนะครับเป็นตัวคีบ ลงทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเมล็ด เล็กๆวางอยู่ในถาด นี่ครับ เต็มไปหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเกสรนะครับเมล็ดกระท่อม เกสรดอกไม้นะครับ นี่ก็เต็มถาดแล้วเรียบร้อย ต่อมานะครับเราก็จะรดน้ำเบาๆอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากรดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการปิดนะครับ ปิดเพื่ออบเมล็ด ให้งอกนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ เมล็ดค่อนข้างที่จะงอกช้านะครับ ปิดอย่างนี้จนกว่าวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับ เราค่อยมาดู เพราะว่าเท่าที่ทดลองปลูกมา อายุเขาจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันถึงจะงอกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเพาะต้นกระท่อมนะครับ อย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อ จะมี อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ